รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ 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 มาแล้วครับ
อรุณสวัสดิ์
ยัง สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนขุดมาคุย Season 2ครับผม วันนี้แขกรับเชิญของผมครับ ล้อผมเก่ง ล้อใครก็เก่ง แล้วผมล้อทีไรมันก็ล้อกลับทุกที ทุกคนล้อทีไรล้อกลับทุกที วันนี้จะมาขุดวีรกรรมที่มันดูไม่ค่อย cringe ดีกว่านะฮะคุณเป็นอย่างไม่ได้หรอกมัน cringe นะฮะ ขอต้อนรับคุณเพียวนธพล
อรุณสวัสดิ์ครับคุณนวับซวย
สวัสดีครับคุณ โอ้โหสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเพียวนะฮะ คุณเพียวครับ ผมให้เพียว
ครับ
วันนี้เป็นเทปพิเศษมาก วันนี้ผมให้เพียวนั่งบนพื้นครับ
มาเอ้ยไม่เอาดีตบตั้งผมบอกคุณ
โอเค ขอโทษฮะ โอ้เชิญนั่งครับ คือผมหยอกเล่น คือเราก็หยอกเล่นกันเป็นเนืองนิดฮะ ก็
เข้าใจครับ
<laughs>
ขอประทานโทษครับ ผมเจ้าของรายการผมให้ไอ้แขกรับเชิญวันนี้นะ
บ้านคุณเอ้ยเอาดีๆ
คุณเพียวครับ มาขุดวีรกรรมที่เพียวทำไว้ในวัยเด็กกันดีกว่า
ครับ
เป็นยังไงบ้างฮะ
อืมเรื่องวรรณกรรมในวัยเด็กผมก็
มันเป็นยังไงฮะ
อ่ามันก็หลายอย่างนะแต่ว่าเอาที่เอาเท่าที่ความ
ลองยกมาเรื่องอะไรก็ได้ที่มันไม่ครินมาก
คือเอาเท่าที่จำความได้ก็น่าจะเป็นพวกขโมยของนี่แหละครับครั้งหนึ่งนะครั้งหนึ่งเคยขโมยของนะครับแอบขโมยของที่ไหน
ไหนลองเล่ามาหน่อยสิครับ
ก็พวกขโมยของขนมที่ร้านใดสักร้านหนึ่งนี่แหละครับก็จำไม่ได้แล้วแต่ว่าครั้งหนึ่งเคยนะครั้งหนึ่งเคยขโมยโดยที่ไม่จ่ายตังค์ด้วยนะฮะ
อืม นะฮะ
ใช่อันนั้นครั้งหนึ่งเคยนะครับแต่ตอนนี้ไม่แล้วนะครับเพราะว่า มันก็ดูปัญญาอ่อนดีนี่ว่าเออไอ้ขโมยของเนี่ยมันก็ดูปัญญาอ่อนเนาะ ก็ดู โตมาแล้วก็ไม่ใช่แล้วไง เออประมาณนี้
อืม นะฮะ เคยไปเที่ยวไหมฮะขอถามหน่อย
คือ เอาตรงๆนะผม ต้องขอพูดก่อนนะครับว่าไอ้เรื่องไปเที่ยวเนี่ยผมไปเสมอครับ ทุกปีก็ต้องไปครับ
อ๋อ
ทุกปีก็ต้องไป
ทุกปี อ๋อทุกปีต้องไปอยู่แล้วแล้วตอนเด็กๆเคยไปไหมฮะ เคยไปที่ไหนบ้างตอนเด็ก
ส่วนมากก็จะกลับบ้านเกิดครับอย่างเช่น ที่เกาะสมุยก็จะเป็นบ้านเกิดผมนะผมก็เลยกลับเกาะสมุยประจำหรือไม่ก็อาจจะแวะเวียนไปจังหวัดอื่นบ้างนะครับแต่อันนั้นแค่
อืม
แบบผ่านเนาะ ใช่แค่จังหวัดผ่านจังหวัดผ่าน
อืม
นะฮะ
นะครับผม อ่ะเรื่องต่อมาเลยดีกว่านะครับผมวันนี้เทปน่าจะสั้น โอ้เทปวันนี้น่าจะสั้นเพราะว่า เอาตรงๆนะ เรื่องขุดของเพียวน่าจะน้อยเพราะว่า ต่อไปเนี้ย อาจจะเป็นรายการสั้น เพราะว่า บางเรื่องที่เพราะว่าบางเรื่องที่ขุดเนี่ยมันดูคริ้นน่าจะเยอะอยู่ครับมาต่อกับเรื่องของในวัยเรียนวีรกรรมในวัยเรียนสมัย เรียนเป็นยังไงบ้างฮะ เอาตั้งแต่
คือ
ตอนนี้เลย
คือเอาตรงๆนะไอ้เรื่องวีรกรรมในที่โรงเรียนอ่ะมันมีน้อยมากของผมน่ะ คือผมแทบจะไม่รู้ซ้ำว่ามีวีรกรรมอะไรบ้างแต่ที่แน่ๆก็คือ
มีน้อย
นะครับผมเคยด่าครูด้วย
ฮะ
ใช่ คือตอนเด็กอ่ะด่าครูประจำเพราะว่า คือบอกตรงๆนะครูมันสอนไม่ค่อยได้ใจความอ่ะไม่ก็กีดกันผมมากแต่ครูเลยด่า นะใช่ อันนั้นก็จริงๆมันเกิดได้นานหรอกแต่แค่ผมทำให้ความรู้สึกแบบว่าผม มันเกิดขึ้นมาหลายปีอะนะนั่นแหละ แต่พอย้ายโรงเรียนมาผมก็ไม่รู้สึกแบบนั้นแล้วอะคือรู้สึกว่าครูแต่ละคนน่ะไม่เหมือนกับครูที่ผมผ่านมาหรอกนะ ก็เลยทำให้ผมนั้นไม่ค่อยมีวีรกรรมนี้แล้วนะฮะ นั่นแหละ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง พูดถึงเรื่อง ในโซเชียล ผมว่า เรื่องในอดีตของคุณไม่น่าขุดหรอก แต่บางอย่างก็พอขุดได้นะฮะอ่ะช่วงหน้าเรา มีเรื่องให้คุยอีกหลายเรื่องฮะ น่าจะน้อยฮะเดี๋ยวกลับมาครับ กลับมาในเบรกน่าจะเป็นเบรกสุดท้ายเลยนะฮะ คาดว่ามี2เบรกวันนี้ นะครับผมวันนี้เราก็ยังอยู่กับคุณเพียวนะฮะ
ครับ
ผมพูดถึงเรื่องราวของ วีรกรรมในโซเชียลของคุณที่เคยทำอยู่ ขออนุญาตพูดคุยสักนิดนึงว่ามีอะไรบ้างฮะ
คือผมจะยกมาแค่บางเรื่องพอนะครับก็อย่างเช่น
เอาบางเรื่องสัก 3-4 เรื่อง ได้ไหม
ก็จะมีพวกไปขอดูรูปผู้หญิงรูปโป๊เปลือยเนาะแล้วก็ ด่าคนนู้นคนนี้แล้วก็อะไรอีกโอ้โห หลายอย่างมากซึ่งผมบอกเลยว่ามันเยอะกว่านั้นเยอะ แต่ที่ผมพูดมาแค่นี้เพราะว่า
อ๋อมันเยอะเลย
ผมไม่อยาก เปิดเผยมากเกินไปก็เลยพูดแค่นี้แหละนะ
อ๋อคือพูดไว้แค่นี้เลยนะฮะ
ครับก็คือจริงๆอะวีรกรรมผมมัน้เยอะ
โอ
แต่ว่าผมจะพูดแค่บางเรื่องเพราะว่าบางเรื่องอ่ะผมพอจะจำได้แหละแต่ว่าไอ้วีรกรรมที่เหลือเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วว่าผมเคยทำอะไรไว้บ้างแต่ว่ามันน่าจะเยอะนะ
อืม
มันน่าจะเยอะ เยอะกว่าที่คิดมากนะครับผม
อ่ะครับ
ก็ เท่านี้แหละ นะ
ผมมีเรื่องจะคุยนะครับเป็นเรื่องเหตุผลนะครับ ทำไมคุณเพียวถึงต้อง
โอเค
อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวสนุกๆนะฮะ ทำไมคุณเพียวถึงต้องล้อคนอื่นไปเยอะเลยครับ
คืออันนี้ผมต้องขออันนี้คือผมต้องยอมรับตรงๆเลยนะว่า ผมเป็นคนนี้ที่ค่อนข้างจะเครียด พอสมควรเลย คือไม่ใช่เครียดคือไม่ได้เครียดในโซเชียลนะแต่เครียดเรื่องส่วนตัวแล้วก็เรื่องที่โรงเรียนด้วย ก็แบบว่า ผมก็เลยเอาจุดอ่อนของตัวเองอะมาปกปิดได้เอ้ยผมก็เลยเอาจุดอ่อนของตัวเองมาปกปิดไว้เพื่อปิดตรงนั้นไงปิดจุดอ่อนตรงนั้นไงด้วยการล้อคนนี่แหละครับ คือเล่นสนุกแบบล้อคนล้อคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยๆเหตุผลก็คือผมจะปกปิดจุดอ่อนของตัวเองไว้ซึ่งความจริงก็คือผมเป็นคนที่เครียดมาก แต่ผมก็เลยแต่ผมคิดว่า
อืม
ถ้าเอามาติดจุดอ่อนตรงนี้ผมก็น่าจะดีนะผมก็เลยขยันล้อคนไปเรื่อยๆนะ จนไม่รู้สึกว่า
ครับ
ล้อแบบผิดเวลาก็จริงอ่ะผมก็เครียดมากๆพอแล้วก็เลยอยากให้สนุกสนุกทำบ้าง ก็จะเป็นเหตุผลประมาณนี้เนาะนะครับ
ครับผมอ่ะเพียวครับฝากผลงานหน่อยครับ
ผลงานตอนนี้ก็จะเป็น
สุดท้ายนี้
ทำพวกช่อง TikTok นะครับ TikTok IG เนาะ ก็ใช้ชื่อช่องว่า Top Mine นะฮะก็อยากให้ทุกคนติดตามนะครับเพราะว่า จริงๆอ่ะมันมีแรงได้เดือนนึงแล้วนะครับจาก Money Growing Club เนาะ มีแรงได้สักพักหนึ่งแล้วก็เลยแบบอยากให้ทุกคนติดตามนะครับช่องชื่อช่องเปลี่ยนแต่แค่คอนเทนต์เหมือนเดิมแต่แค่ชื่อช่องเปลี่ยนนะครับอยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับเพราะว่าเราอาจจะมีลงคลิปกันอีกเรื่อยๆนะครับ
อืม ครับ
ถึงแม้อาจจะวางเว้นไปบ้างแต่ว่าเราก็ขยันลงนะครับโอเค
ครับผมนะฮะสุดท้ายนี้อ่ะ แล้วช่องอะไรนะชื่อว่าอะไรอ่ะเก็กเตอร์ฟันอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ มันคืออะไรช่องนี้ผมสงสัยหน่อย
The Greater Fun อันที่จริงก็คือช่องของ อันนี้คือตอนแรกอ่ะผมก็ตั้งไว้จะเป็นช่องรวมเนาะช่องรวมแต่พอคิดไปคิดมาแล้ว
อืม
คือทำช่องรวมมันก็เสี่ยงเนาะเพราะว่า เดี๋ยวถ้าทุกคนทำร่วมกันอ่ะเดี๋ยวมันก็จะ รั่วๆเนี่ยก็เลย ทำแค่คนเดียวพอซึ่งก็คือตัวผมเองนั่นแหละนะ ทำคนนี้แค่คนเดียวแต่ว่าจะได้ลงบ่อยนะไอช่องนั้นเราจะได้ลงบ่อยเพราะว่า
โอเค
ข้อเหตุผลก็คือหนึ่งเลยมีมันไม่ค่อยมีคุณภาพและสองก็คือ มันไม่สนุกอ่ะมันดูไม่เก็ตนะผมก็เลยไม่เอาไปลงตรงนั้นเพราะว่า คือถ้าคนดูมาเห็นแล้วรู้สึกคริ้นเนี่ยอันนี้ผมจะ ไม่รับผิดชอบนะเรื่องนี้จะไม่รับผิดชอบ โอเคนะประมาณนี้
โอเคครับผม ครับผมเอาล่ะวันนี้ก็หมดเวลาของคุณมาคุยแล้วนะครับก็ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับคุณเพียวนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆครับ
ครับผมครับแล้วลาผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ
อรุณสวัสดิ์ครับ
No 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 ไฟ
และรอเที่ยวด้วยครับ